กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊แป๋วก็ Channel X3 นะครับผมมาวันนี้อยู่พอแมทหลอนนะครับในทุน320 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับที่ตอนนี้อยู่เวลาเที่ยงคืน28 นาทีเพื่อนนะมา ทุนเอ้ยไม่ใช่เบ็ดต่ำๆก่อนแล้วกันมา จะไปว่ามา อ๋อดูนี้วันนี้จะมาเฉิดฉายอีกหรือโอ้โห โอ้โหดูเดือนแต่โอ้โห5ตัวด้วย โอเคมาจัดกันไปโอ้โห เปิดมาซะโหดเลย กลัวจะไม่จ่ายดิ ผ้าหลังมาเร็วว่าจริงแต่ว่าไม่จ่ายอ่ะ ดูดิ scatter free game รอบแรกของมันนะวันนี้ โอ้โหจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้โหขึ้นมาคูณ8โคตรไวเพื่อนๆยังไง จะไปจบที่เท่าไหร่เนี้ย โอ้โหคูณ10แล้วเนี่ย โอ้โหดูเดือดดูเดือดมัน โอ้โหสวย แหลมเลยพี่ยอดชาย มา โอ้โหมีหรือเปล่าจำนี้คูณ2มาแล้วครับผม มาอีก คูณ2มาอีก2ตัวจำนี้ เป็นคน22นะตอนนี้โอ้โห พวกชูเจชาย โอ้โหเยี่ยมเลยเพื่อน น้อยจัด <laughs> ไม่น่าเลยสิแม่ง มา สวยเพื่อน มาตามมาหน่อย เงียบๆแบบนี้ก็ไม่ได้อะ เอาจริงเอาไม่อยู่อะ ต้องตามมันมาแบบเรื่อยๆเอาจริงอะ โอเค โอ้โหไม่มีสักตัว โอ้โหอะไรกันเนี่ยทุกคนโอ้โห มาเจเลย เยี่ยมเลยพี่ชาย โผล่ตัวเดียวแต่ก็ไม่ได้เลยช่วยอะไรไม่ได้ มา15 บาทวันนี้โอ้โหแมวมาคูณ2เน้นๆเนื้อสวยเยี่ยมเลย แล้วก็จ่ายมันอีก42นะครับเพื่อนๆนะ โอเคไหม พอมีไม่จ่ายมีอะไรบ้างอะ ค่อยไปทีนี้กันไม่รีบไม่ร้อนนะวันนี้ ดูสิทุน300กว่าจะรุ่งหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ โอ้โห28 บาท มาโอ้โหคูณ2มาหนึ่งที หวานมาหนึ่งกรุบครับหวานหวานเลยกินเน่มมาเนี่ย <laughs> โอเค มา อันนี้จับเลย 1 บาทกว่า ก็อยู่ที่300กลางๆกันตอนนี้ ไม่ได้ขยับไปสูงเท่าไหร่ ก็เอายี่ scatter มาหรือเปล่าโอ้โหทำไมหวานเลยอะ หวานเลยหวานจริงๆจะดูไว้5ตัวเลยไหม โอ้โหมีลุ้นตัวนี้จังหวะนี้ มันยังไม่เข้าโอเคไม่เป็นไร4ตัวเหลือเลยนะ มารอบแรกไม่แตกจ่ายมาไม่ถึง100ได้ไหม45 บาทมาดูรอบนี้ว่าจะรุ่งหรือเปล่า ดูทรงแน่ดีเดิมไหมเครื่องเริ่มร้อนนะ โอเคไปหน่อจำนี้คูณ2เฮ้ยไม่ใช่คูณ4ดิ เป็นโชค โอเคคูณ6นิ่มๆมันจะวันนี้เจเลอร์ไหลไปนิ่มๆโอ้โหมีลุ้นแตกไหนเดียว ยังไงมาเลยไหม ตัวที่4ยังไงยังไงยังไงโอ้โห ยังไม่เข้าก็ถือว่าเสียทานไปโอ้โหมาไม่เป็นไรมา ช่างกันไปต่อเพื่อน โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร79 บาทโอเคมาถือว่าโอเคเรากว่ารอบก่อนนะ <laughs> โอ้แตกเดียวคุ้มกว่ารอบก่อน bet เท่ากันอะไรเท่ากันหมดเลยนะ scatter รอบแรกผมว่า เยอะกว่าที่3มาจริงอะนะคูณ18ครับตอนนี้ อะไร2เปิดสุดท้ายของ scatter free game รอบนี้นะโอ้โหถือว่ามาไวมากโอ้โหสุดๆไปเลย มา ขึ้นไปแตะยอด500หรือเปล่าครับเปิดสุดท้ายท้ายสุด คูณโอ้โห ตัดจบไปเฉยเลยอ่ะได้มาส่วนที่108 บาทถือว่าน้อยอ่ะผมว่าอย่างน้อยนะแต่ก็ดีกว่ารอบแรกมา เพิ่ม bet เลยไม่ไหวปะ bet 4วันนี้ไม่รุ่งอะเพื่อนๆนะ โอ้โหหรือว่า scatter มันไม่รุ่งวะ <laughs> เข้า2รอบเนี้ยปกติก็ได้200-300วะแต่นี่โอ้โหไม่ไหว มา ตอนนี้อยู่ที่400กลางๆอะ วนอยู่แถวนี้ สักพักเนี่ย10มาแล้วเปล่า10มาจัดไปยัย4อ่ะ โอ้โหเสียดายซูชิน่าจะมีอ่ะ อ๋อมีไหลนิ่มเลยขึ้นเริ่มทองแล้ว กรอบทองแล้วเมื่อกี้ โอเคไปต่อเพื่อนๆ bet 10นี่ด้วย bet 4ไม่ไหว <laughs> เล่นยิ่งเล่นยิ่งท้อแท้เพื่อน มาโอ้โห บายใจ นั่นแหละครับ โอ้ย10ปลายนิ่มๆอย่างนี้3 บาทโอเค เยี่ยมเลย มาทีนี้ไปทีละน้อยก็นะไม่ต้องรีบมากมายไม่ต้องใจร้อนพยายามแบบปรับ bet ไปเรื่อยๆนะพยายามใจเย็นเข้าไว้ โดนไปเยอะร่างก็มาบอกต่อกันนะมันเนี่ยนะ มาจากนี้มาแล้วครับโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้หวานฉ่ำเลย คูณ2แล้วด้วย คูณ2มาซะด้วยก็แตกคอมโบสวยๆไปดิ โอ้ซูชิแถว2ยังไง โอ้โหมาซะด้วย ผัดแถว3ไม่มาโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าคอมโบนี้ได้เยอะมาก โอ้233 บาท ไม่ธรรมดา bet 10บอกแล้วของจริง มา คูณ2ไปอ่ะ เฮ้ย bet 10มันรุ่งอ่ะจริงๆอ่ะ ดีกว่า scatter จำมาเพื่อนๆ58 บาท ไปกันต่อแล้วกัน มันสวย โอ้โห เงียบเลย ตอนนี้อยู่ที่586 บาทเนาะ มา โอเค เหมือนผู้ยังรู้นะพูดอะไรก็ออกอันนั้นโอ้โหโอ้โหเสียดายซูชิเมื่อกี้โอ้ถ้ามาแถว3คือโอ้โหสวยนะ โอ้เต็มกระดานว่าได้โอ้โห มาเต็มมันมีดอกนี้ก็ได้อยู่คูณ4นิ่มๆมา300 กว่าบาทโอ้โห ธรรมดาที่ไหน <laughs> เอาที่แล้ว มาดีเลยมาดีเลย มา จัดกันไปต่อ นั่นแล้ว นั่นแล้วพยาย ยังไงเบสิเอาอยู่ผมบอกเลย อีกนิดเดียวเกือบขึ้นมาพันละอะ อย่างเงี้ยไม่กี่ร้อยอะมา เอาใจช่วยมันหน่อยเพื่อน โอเค31 บาท มา เบ็ด10ยาวๆเลยจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อย ดูอีกสักหน่อยนะท่ามนี้ก็ปาเบ็ดบ้า มา20เลย ไป20ดีกว่าโอเคมา วัดดวงกันเลยมา คูณ4วันนี้สวยงามน้ำแต่โอ้โห700เพิ่ม bet ทีโอ้โห scatter เอาไม่อยู่อ่ะจริงวันนี้โอ้โหได้มา700อ่ะ โอ้โหใช้ฝีมือล้วนๆเอาจริงอ่ะ <laughs> มันเป็น scatter โอ้โหไม่จ่ายเลย โอ้วันนี้ ข้างนอกมันแตกโคตรเดือดเพื่อนๆ โอเค ขึ้นมา1,500ตอนนี้จังวันนี้ โอ้ไหลก็ต่อไปยาวขอให้มาอีก แมวโผล่มา combo สวยๆแบบนี้ต้องมีแมว โอ้โหยังไงนั่นไงเพิ่งโผล่มาโอ้โหปะโท <laughs> มาไม่ดูแบบไม่เล่ามาเพื่อนๆแบบนี้ไม่ไหวอะ มา เจเริ่มหนึ่ง step มา โอ้พลังแมวจังวันนี้คูณ6ได้อยู่อ่ะ190 กว่าบาทโอเคมา30 กว่าบาทจังวันนี้ แต่ก็ไปอีก48 บาทโอเค โอ้ยสุดโอ้โหเต็มหน้า4,000ว้า โอ้โห โอ้โหพอ โอ้ดอกนี้ผมบอกเลยว่าผมพอ 4,868มันเมื่อเรา super mega โอ้โห scatter ยังไม่ได้เท่านี้ โอ้โหแต่ก็ต้องเดือดจัด ว่าอยู่ตั้งแต่ bet 10อะ วันนี้ขอเลิกกันไปกับยอดนี้แล้วนะเพื่อนๆนะ 6,236 บาทอ่ะสำหรับนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากไลค์ติดตามกด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ